ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวสวนน้ำกัน ซึ่งวันนี้นะคะโฉมหน้าผู้เข้าร่วมของเรานี่
อุ้ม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 
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเกี่ยวกับช่องทิมมี่ไทม์ค่ะ และกลับมาอีกครั้งกับเกมกฎ 10 ข้อของเรานะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวสวนน้ำกัน เกมนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นการเล่นกันที่สวนน้ำแล้ว
ใช
มันมี่กฎเตรียมไว้เรียบร้อยเราสองคนคิดกันคือวันนี้แป้งมาเพราะว่าภาณุไม่ได้ไปนะคะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ขอบคุณมาก
รอดเฉย แล้วคุณรู้ไหมกฎบทลงโทษวันนี้คือโหดมาก โหดมาก
คือไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปที่สวนน้ำกันเลยค่ะทุกคนไป มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่สวนน้ำอะไร เราสวัสดีไปแล้ว เราถึงสวนน้ำกันแล้วค่ะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะโฉมหน้าผู้เข้าร่วมของเรานี่ แก๊งนี้นะคะจะต้องมาเล่นกฎ10 ข้อของเราซึ่งผมบอกก่อนว่าทุกอย่างอยู่ในนี้และวันนี้บทลงโทษมันไม่เหมือนเดิมทุกคนมันโหดกว่าเดิมคือผมบอกว่าผมอยากได้บทลงโทษเดิมใช่ปะแต่มันมีคนเสนอว่าพี่มันต้องโหดกว่าเดิม นี่แล้วเป็นคนเสนอขึ้นมาด้วยนะมันคือดีวัวกับเพี้ยวัวทุกคนแล้วคือแบบ ไม่ได้ ของจริงนะทุกคนผมบอกเลยว่าโชคดีมากที่คลิปนี้แป้งไม่ได้เล่นนะคะ
อึบเลยฮะ
คือคลิปนี้แป้งโชคดีมากที่ภาณุไม่มา ถ้าภาณุไม่มาผมว่าแป้งต้องมีโดนนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเริ่มข้อแรกเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเลยนะทุกคน มาทุกคน
กินเพลี้ยแล้วกันทุกคน
โอ้โห โอเคเริ่มเลยค่ะไปทุกคนไปเล่นน้ำใช้ชีวิตตามปกตินะไม่ต้องเครียด
ไม่กล้าลงน้ำเลย
เก่งไปไหน ป้า
ไม่ก็ผมเป็นผู้ช่วย
พี่เองน้องไปจ้ะเฮ้ยน้องเรียกแล้ว
รู้เขาเรียกแล้วไป ไอ้นี่ทำเนียนนะทุกคน รักกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ดีใจเปล่าดีใจเปล่า
ไม่เอาอย่า ว่ากูโดนแล้วแน่นอนเลย
ยัง
ยัง
พี่
คนอย่างเยอะ
พี่แป้งครับ
เฮ้ย
อะไร
Come on come on come on baby
Come on baby
เร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
มาขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวมันเลอะน้ำเขาขึ้นมาน้อง
เกมนี้ไว้ข้าวผมจะชัดเลย
มาทุกคนกฎข้อแรกนะคะคือใครทำท่า mini heart
โดน
พี่แตกครับพี่เมื่อกี้
ทำอย่างนี้เต็มๆเลย
ไอ้บอลเห็นปะเห็นอย่างนี้เลย
เพี้ยไงผมบอกอันแรกเพี้ย อันไหนว่าเพี้ย
อุ้ย
ตักได้น้อง
นี่ได้ไหม
ขออีกเดียวหน่อยพี่
ใส่น้ำให้ใส่น้ำให้
ครับ
โอ้โหอึ้งกว่าเดิม
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้
ร้องเลยพี่
หนึ่งอึกหนึ่งสองอึกสองอึกเพื่อพี่สองอึกอึกเร็วๆอึกให้พี่ดูหน่อย
เก่งไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังเลย
อึกเร็วๆเก่งมันเบามากเลยเก่งขออึกใหญ่ๆครั้งเดียวทีเร็ว
พี่ผมได้ครับ
เร็วเพื่อพี่ทำได้ครับใหญ่ยัง
ยัง
ผมเสียวอุ้ยอุ้ยอุ้ย เก่งถุงเก่งถุงถุง
โหดจัดทุกคนก็แบบ
เอาไงดีพี่ดีมันโหดเกินป้าจะไปพ่นใส่น้ำเขานะ
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นยี่หร่าทุกคน คือมันไม่ไหวจริงๆคือผมอ่ะผมแบบหน้าแบบหวีตั้งแต่ผมเห็นแล้วรู้ว่าคืออะไรแล้วทุกคนแต่คนชอบก็อาจจะชอบไงแต่พวกเราไม่ชอบไงทุกคน นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบทลงโทษเหลือแค่ยี่หร่าคือยี่หร่าแรงนะทุกคนแต่ว่ายังไหวโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจับกฎข้อที่2ค่ะมา
ทุกคนไอ้พวกนี้คือยืนล้อมดูดิมาเฟียเวอร์
มันต้องไปฝังตัวแล้วแหละ
อะไรนะครับ
ไม่ได้
อ๋อโอเค
โอเค
โอเค ไม่เพลินเดี๋ยวพี่เอง
กฎข้อที่2เริ่มค่ะ
เล่นอะไรกันอ่ะ
พี่เบิร์ดตามมาแบบนี้แหละหนู
ไม่พี่เป็น spy ไงพี่ต้องคอยดูให้ว่าใครจะทำผิดกฎ
บอร์ดแบบเนี้ย
เดี๋ยวผมเหลือปกป้องวิสาเองนะลอยไปพี่เดี๋ยวผมช่วยเอง
อยากได้บอร์ดแบบเนี้ย
มันอยู่ตรงนู้นพี่
มันมีเดียวอ่ะอันนั้นมัน
หมดแล้ว
มันมีแต่อันแบบนั้นอยากไปเล่น
ร้อน ร้อนมันลมมันเจ็บมาดมร้อนมันลมมันเจ็บมาดมร้อนมันลมมันเจ็บมาดมมาดม
อ้าว ใคร
มา มันเดินไปตอนแรกเพื่อนแบบแล้วก็แบบพี่สาวร้อนไหมคะแล้วสักพักมันเดินไปอุ้ยผมร้อนครับพี่ มันร้อนมันร้อนใจผมร้อนของฤทัย
กฎข้อที่สองใครบ่นว่าร้อนคนแรกโดน
คุณท้าทายอำนาจมืดปะเนี่ย
จริง เอาให้หมดดีน้องอย่ามาทำเป็นไก่
อุ้ย
นี่เลอะคอ
กินครึ่งหนึ่งลงคอครึ่งหนึ่ง
ล้างหน้าด้วยล้างหน้าด้วยล้างหน้าก่อนขึ้นเอาน้ำที่ข้างล่างตีน
คุณไปกดผมอยู่ไหน
ต่อไป
คือ
ได้
อ๋อโอเค
กฎข้อที่3เริ่ม
โอ้ยร้อนโอ้ยร้อนโอ้ยร้อนร้อนว่ะอะไรวะเนี่ย
มันเจ็บระบมระสมหรือไง
คนแรกเนี่ย
A few moments later.
ทุกคนกลัวอะไรกันเนี่ยไปเล่นสิ
ทุกคนลงน้ำเร็ว
ลงน้ำสิ
ได้ไปเร็วนู่นไปเร็วเฮ้ยไปไปไป
เร็วเร็วพี่แกช่วยอยู่พี่แกช่วยอยู่ พี่กับพี่ก็อยู่
Oh shit!
คือผมต้องไปยืนเพื่อให้เขาเรียกเว้ยแต่ประเด็นคือน้ำมันอันตรายมากเลยตอนนี้
ไปก่อน
หรือว่าเรียกมารวมกินน้ำไปกินน้ำก่อนอย่างนี้เหรอ
แต่คุณก็จะเปียกนะถ้าคุณอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเฟิร์นใครมีตังค์บ้างพาไปซื้อขนมหน่อย
กูไง
อ๋อเออว่ะ
เราบอกไปถามพี่ทิมด้วยอยากกินอะไร
โอเคคุณรอเลยคนต่อไปล็อกมงไอเบส วิ่งมาจะมาตรงกลางตรงนี้เหมือนเดิมโอ้อันนี้คือสตาร์ทและเส้นชัยไปพร้อมกันหมดเลยเหรอไปหมดเลยก็ใครจะพักจะเพิกอะไรก็แล้วแต่ไงไปทางขวานะไปทางขวามือพี่ใช่มาจบที่เดิมนะอ่ะเฮ้ยพวกที่ขี้โกงมาอยู่ตรงขาวๆแค่วงสี่เหลี่ยมเล็กนี้นะโอเค 5 4 3 2ไป เริ่มแล้วทุกคน ไปเร็วๆโบโบสู้ๆ
ตามไม่ทัน มา
อย่าผลักกัน
ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เอาเมษาโอ๊ย โอ๊ยเมษาชนะได้เลยเมษา
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
ไปกินน้ำ
ไปกินน้ำก่อนทุกคนไป
ฝากซื้อขนมด้วยได้ไหมอ่ะ
ไปซื้อขนมให้หน่อย
A few moments later.
ทุกคนเครียดอะคือเราพยายามสุดๆแล้วให้มีคนทำบางอย่างนี้ขึ้นมาแต่เขาแบบทุกคนแบบคือกังวลกันไปหมดเลยอะคุณจับข้อต่อไปเลยไหมเบิ้ลสองเลย
เบิ้ลสองเลยฮะ
เบิ้ลสองเลยเหรอ
ใช่ คนเราไม่
เบิ้ลสองเบิ้ลสองไปผมก็ว่ามันจะนานเกินเบิ้ลสองนะทุกคนอันนี้คือมี2กฎนะคะก็คือข้อ3กับ4ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
3กับ4นะทุกคน บอกเลยโดน
จำไม่หมด
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ย
อะไรขอกินหน่อยเร็ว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 
ของกิน
ขอกินหน่อย
ไม่ได้แกล้ง
ไม่เสียวหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกมึงไม่โดนมึงไม่โดนเชื่อกู
แต่จะกิน
เอามาเอามาเอามาเขามาถาดนึงเอามาถาดนึง เอากินเร็ว
ผมไม่อยู่กับพี่ไม่โดน
เชื่อพี่สิว่าไม่โดน โดนไหม เก่งเหรอเลย
ไม่ต้องระแวงใช้ชีวิตปกติไม่ได้ใส่ยากินกันหมดแล้วเนี่ย
คนที่เล่นเกมไม่มีใครกล้ากินเลยอ่ะ
จริง
ระแวงเกินจริง
เมื่อกี้เก่งก็กินไปแล้วนายกินได้ก็ไม่กินหรอ ไม่กินหรอ
กินนี่
ว้าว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 หมด ปกติวางไอ้ของเราป่ะบุ๋ม
นี่ผ่านไปกี่ข้อ
ข้อเดียว
ข้อเดียว
ข้อที่สี่แล้ว
ก็กินได้แล้ว
พี่ก็โดนแล้วคน จิ๋วพี่ก็บอกว่าน้ำพอดี เหลืออีกข้อนึงที่ค้างไว้ยังไม่มีคนทำนะทุกคน ใช่ จับรอเลยพอมาปุ๊บโปเช่เลยคุณ
มา จับข้อต่อไป
วันนี้จะเล่นจบไหมเนี่ยข้อ10 ข้อ
นั่นสิ
นี่เพิ่งข้อ5ใช่ปะ
ข้อ5
แล้วข้อ3ก็ยังค้างอยู่
ใช่ข้อ3ไม่มีใครทำเลยมันง่ายมากเลยนะข้อ3อ่ะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เอาอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นเขาไอ้นี่ป่ะเขาขนหัวใจป่ะน่ะ
ร้องเพลงเต้นไม่โดน
ผมมีมายากลให้ดูครับพี่
ให้ใครดู
โอ้ยนิ้วขาดโอ้ยเจ็บ ได้พี่
วันนี้ท้องฟ้าก็สวยดี
ส้มอันนี้ก็สวยดีเหมือนกันแต่ว่าไปเชิงเทียนนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
สองที่ กิน
โก้โดนพี่กินอะไรเป็นไฟเหรอ
เป็นไฟ
กินไปแล้วเห็นไหมพี่ทิมครับอันนี้สุด ให้พี่ทิมใช่ไหม รอบนี้เป็นน้ำดีวัวไม่เอา ไม่แล้วผมบอกแล้วรอบนี้ล็อกโมให้เบสเพราะว่าเอาไว้พี่ทิม ใช่
ใช่ก็ที่เมื่อกี้เรียกพอทิมไก่แล้ว
เสร็จแล้วครับ
ไม่เรียกชื่อ
ผมว่ามันช่างล้อกันเมื่อกี้ดีซะเหลือเกิน คือผมบอกเลย
เจ็บขา
เมษาโดนแน่ อ้าว หรือว่ากอล์ฟวะ
ไม่โดนหรอกผมจะลงน้ำตรงนี้แหละ เนี่ยลงเลย
ได้ทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครว่า แล้วแต่ ลงได้ลงได้
เดี๋ยวเราถ่ายนี่ดีกว่า
อ๋อ เอ้าลงแล้วเหรอ
หรือเปล่าอ้าวโดน
อ้าว
ลงน้ำนี้ต่อ
บ้า บ้านะ ไม่รู้ไม่บอก อย่าไปเฉลยทีเดียว
เฮ้ยมีคนโดนแล้วเหรอ มีคนโดนแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปเฉลยทีเดียว
พี่เฟิร์นดูยังพี่
มีแล้ว
แล้วเห็นปะ
พี่เฟิร์น
ฮะ
พี่เฟิร์นบอกหนูก่อน
ลงมา
เนี่ยก๊อฟโดนแล้วหัวเปียกคนแรกเลยเนี่ยใครหัวเปียกคนแรกโดนไอ้ก๊อฟคนแรกเลย
อ๋อผมแห้งแล้ว
ไอ้ก๊อฟลงก่อนน้อง
ไม่ไว้ใจไม่ได้เลย
ระแวงระแวง
โอ้ถ้าเล่นก่อนเฟิร์นจะรอถ่าย
เล่นก่อนก็ได้
ใครดูนะเบส
ไม่มีพี่ยังไม่เฉลย
หลอกแน่เลย
ไม่ได้หลอกจริงมีคนโดนจริงแต่พี่ยังไม่เฉลยรอไปทีเดียว
พี่โก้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 
แต่พี่จะบอกว่าอย่างหนึ่งว่ามีคนรับจบงานนี้
เฮ้ยโอ้โหเลย
ไม่รู้ ไปที่เต็นท์ก่อนนะ
เตรียมแก้วร้อนเลย
หนูได้
อย่าเพิ่ง
ตอนนี้มันโดนรวบอยู่2ข้อนะคะกฎของเราคือข้อแรกใครลงน้ำคนที่
สี่
หรือเปล่า
เบ
ลงน้ำคนที่สี่โดน
และอีกข้อหนึ่งคือใครลงสไลเดอร์
คนที่สาม
1 2 2แล้วก็3
พี่ไม่ได้เล่น
พี่ว่าเก่งเก็บไว้แก้วหนึ่งเลยส่วนตัว
ไม่ไล่เก่งกันเดินมาแล้วหนูบอกไปเล่นสไลเดอร์แล้วเพราะเล่นกันหมดแล้ว เหม็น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 ปี เหม็นอร่อยเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โออิชิเดส
มาชิโตโย
อาริกาโตอาริกาโต
โอเคกดต่อไปเหลือกี่ข้อแล้วคะตอนนี้เราไป6ข้อแล้วใช่ไหม
เหลือสี่
เหลืออีก4ข้อรวดเดียวเลยไหมคุณทัพทีมคุณว่า
โอ้
เยอะเกินเอาทีละ2แล้วกัน
อ่ะโอเคทีละ2ทุกคน
ได้
และอันต่อไป โอ้ มียังอ่ะ
อันนี้คือ ไปต่อ
โอเคเริ่ม
Is in session 종이 울려 땡땡. I'm a whole scene, but I can't be found. Lay up in the cut, how to underground. Go go some up, 머리카락 보여. That's how they caught that last trick now. Wheeling and dealing and things that I shouldn't. Look out for popo, 'cause they will be coming. Eeny, meeny, miny, mo. Trapper, baddie,
คุณมันไม่มีใครทำเลยอ่ะคุณมันไม่มีใครทำเลย
ใครมันจะทำ
และอีสองคนนี้คือทำเนียนเลยนะ
บอกว่าบอกมาสิ
บอกมาเลยเดี๋ยวผมทำให้
ก๊อฟจริงปะ
จริง
ทำจริงปะ
บอกมาเลย
ยืนขึ้นดิ
เดี๋ยวจัดการให้
ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืน
เอาแล้ว ก๊อฟดึงเมื่อกี้
ได้เหรอ
เมื่อกี้ก๊อฟดึงตรงนี้
โอ้โห มาผ่านไปแล้วข้อหนึ่ง
ในเข้าวินโดน
ก๊อฟเขาอย่าลีลาก๊อฟน้อง
โอ้ยังน้อย
เคยกินยังเคยกินยัง ไม่ในเกมเนี้ยเคยยัง
เคย
จริงเหรออะไรอ่ะ
ใช่ไอ้ที่นั่นไง
แพกลาง
แพกลาง
ทำอะไรวะกินน้ำโค้กเหรอไม่รู้อ่ะ
ใช่กินน้ำโค้ก
เอาเร็ว แซ่บเลย เป็นไร อาจารย์ใหญ่มาเหรอ
เริ่มมาแล้วอาจารย์
อุ้ยหมดแล้วทุกคนผมไปถ่ายเขาสไลด์ลงมาก่อนเดี๋ยวมีใครทำอีกเดี๋ยวผมเอาอีกคนนึง ยืนดูนะทุกคน มันต้องอันนู้น ต้องอันแรงๆ
ต้องอันแรงๆใช่ แล้วผมจับข้อต่อไปไหม
ได้มา ไม่ ไอ้ก๊อฟโดนพ่อกูมันบอกว่ามาเลยพี่ผมพร้อมรับ
เอาแป้งก็ไปดึงขึ้นได้ ไอ้ก๊อฟดึงลงเอง
ไปไปพี่ไป หาเวลาสบายตบมือพัน ไปเวลา
ไม่ทำอะไร
จริง
ไม่ทำอะไร
จริงไอ้จริงในเขาก็จริง
1 2 3 4 5 6 8อีก2ข้อ
แล้วเหลืออีก2มึงให้ทำอะไรมึงก็ทำอ่ะ
ไปดิแบบไอ้เก่ง ไปเลยก็หยุดนะแล้วก็ตีต่อ เพื่อ
ตั้งใจ
ไอ้เก่งเอามาจบ
อะไรกันใช่ไหม
มา
เหลือ2ข้อแล้วทุกคน
ได้
ข้างหนึ่งถือโอเคลงมาได้ไป
อีกอันหนึ่ง
ข้อต่อไป
อันนี้
ก่อนเหรอได้ไหมพี่ไปไหมพี่ไปไหมพี่ มีคนโดนแล้ว
ยังไม่ทันขาดคำ
เบนมาเบน
เบนมา
เรียกแป้ง
นี่
พี่แป้งไปไหมพี่
เปิดปุ๊บชวนปั๊บ
นิดหน่อย
เยอะขนาดนั้นวะเนี่ย
มาข้อสุดท้ายแล้วข้อนี้มีคนโดนแน่
จับแล้ว
จับแล้ว เข้าไปเล่นสไลเดอร์กันเหรอ พี่ไปถ่ายด้วย คนต่อไปที่โดนคือเก่ง รู้ยัง
ทำไมล่ะครับพี่
ไม่บอกหรอก
ผมเป็นสาวเองครับพี่ เนเจอร์กิฟ
อะไรเนเจอร์กิฟอะไร
มีโฆษณาหนึ่งพี่
โฆษณาว่า
โฆษณาเนเจอร์กิฟที่มันฉันผิดเอง
I'm okay I'm fine กินชานะ
ที่มันถอดเสื้อแล้วก็ ใช่ไหมเนี่ย
จริงเหรอ แล้วก๊อฟรู้
ไม่รู้เอา ใช่ด้วย ฉันผิดเองที่มันถอดเสื้อแล้วก็แบบคุมแบบ
ฉันผิดเอง เพื่อนเดินไปอย่างนี้แล้วน้ำมันเข้าเพื่อนก็เลยแบบอยู่อย่างนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะปกป้องพี่สาวเองครับ
ไม่มีกล้องอุ้ยกด10 ข้อวันนี้น้องเก่ง MVP นะคะ
กินไปกี่แก้วคนเดียว
อันนี้ได้แก้วที่6แล้วมา
แก้วที่6แล้วเหรอ
5หรือ6นี่แหละ
ยังไม่ทันได้โดดน้ำ
น้ำน้องน้ำ
ยังไม่ทันได้โดดน้ำเลยฉันผิดเอง
โอ้ทุกคนวันนี้นะคะ ก็น้องเก่ง MVP นะเก็บเรียบคือเขากลัวเกมเราไม่สนุกไงเขาเก็บให้หมดเลย
เขาเก็บให้หมดเลย
ใช่ก็คืออุ้ยรอด3หมอ1 2 3รอด3คนทุกคน
คือผมไม่รู้จะสรรหาข้ออะไรใครมีกฎแบบ
ทุกคนนำเสนอกฎเข้ามาได้นะคะใส่ไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมไปเอาเสนอมาไว้นะทุกคนผมอยากได้กฎแปลกๆใหม่ๆนะทุกคน
โอเค
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสถานที่นะคะ ทุกคนสวนน้ำอิชิบะสเตชันนะคะ ที่รามอินทรากม.9นะทุกคนคือสนุกมากน้องๆเล่นกันแบบฉ่ำมากทุกคนแบบสนุกมากวันนี้
ใช่
มีทั้งแบบเครื่องเล่นแบบยางแบบเป่าลมใช่แล้วก็แบบว่าสไลเดอร์
แล้วค่าเข้าไม่แพงอาหารไม่แพงนะ
ใช่
เลย
ค่าเข้าผู้ใหญ่ประมาณ200กว่าบาท
ใช่200 บาทเด็ก100 199
199ประมาณนี้ใช่
เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ
ใช่ขอบคุณสถานที่มากๆเลยค่ะทุกคน มาเล่นกันได้ค่ะก็เจอกัน EP หน้ากับช่องทิมมี่ไทม์นะคะทุกคนอย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย
I'm the baddest chick. I'm not a thick. I'm about my business. 채워 money clip. 순식간에 make that money quick. 날 강도.